ดวงชะตาวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่พลังงานจากดาวพฤหัสบดี ห้า ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่าน ส่องสว่างและทรงอิทธิพลอย่างยิ่งยวดในตำแหน่งมหาอุด ท่านจะรู้สึกถึงความสงบสุขภายในจิตใจ มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล และสามารถมองเห็นภาพรวมของสถานการณ์ต่างๆได้อย่างชัดเจน อิทธิพลของดาวพุธที่โคจรเข้ามา จะช่วยให้ท่านสามารถถ่ายทอดสติปัญญาและความรู้ที่มีอยู่ให้ผู้อื่นเข้าใจได้อย่างง่ายดายและน่าเชื่อถือ เป็นวันที่เหมาะอย่างยิ่งกับการทำหน้าที่เป็นผู้ให้คำปรึกษา เป็นครูอาจารย์ หรือเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ ผู้คนจะให้ความเคารพยำเกรง และเชื่อมั่นในคำแนะนำของท่านเป็นพิเศษ การงาน บทบาทของท่านในที่ทำงานวันนี้ คือการเป็นที่ปรึกษาและผู้ชี้นำ ท่านจะสามารถให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์แก่เพื่อนร่วมงานหรือผู้ใต้บังคับบัญชา และช่วยแก้ปัญหาที่ซับซ้อนได้อย่างชาญฉลาด การวางแผนงานระยะยาว หรือการกำหนดกลยุทธ์ขององค์กร จะเป็นไปอย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพ หากท่านทำงานในสายการศึกษา วิจัย หรือกฎหมาย วันนี้จะเป็นวันที่ท่านมีความก้าวหน้าอย่างมาก ผู้หลักผู้ใหญ่จะมองเห็นศักยภาพ และให้การสนับสนุนท่านอย่างเต็มที่ การเงินเป็นช่วงเวลาที่โชคลาภและความสำเร็จทางการเงิน มักจะมาจากสติปัญญาและความดีงามที่ท่านได้สั่งสมมา อาจได้รับการเสนอผลตอบแทนที่คุ้มค่าจากโครงการที่ต้องใช้ความรู้ ความสามารถเฉพาะทาง หรือได้รับมรดกหรือผลประโยชน์จากผู้ใหญ่ในครอบครัว การตัดสินใจลงทุนในวันนี้ ควรเน้นไปที่การลงทุนระยะยาวที่มีความมั่นคงสูง เช่น อสังหาริมทรัพย์ หรือกองทุนรวมที่น่าเชื่อถือ สัญชาตญาณในการมองการไกลของท่าน จะช่วยให้เลือกช่องทางการลงทุนที่ถูกต้อง ความรัก สำหรับคนโสด ท่านมีเกณฑ์ได้พบเจอกับคนที่มีวุฒิภาวะสูง มีความเป็นผู้ใหญ่ มีคุณธรรม และอาจมีอายุมากกว่า ซึ่งอาจพบเจอในแวดวงการทำงาน การสัมมนา หรือสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติธรรม ความสัมพันธ์จะพัฒนาไปอย่างช้าๆ แต่มั่นคง สำหรับคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะเปี่ยมไปด้วยความเคารพและการให้เกียรติซึ่งกันและกัน เป็นวันที่ดีที่จะได้พูดคุยกันในเรื่องปรัชญาชีวิต หรือเป้าหมายทางจิตวิญญาณร่วมกัน การทำบุญหรือทำกิจกรรมเพื่อสังคมร่วมกัน จะช่วยเสริมสร้างบารมี และกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น สุขภาพ สุขภาพโดยรวมถือว่าแข็งแรงดี แต่ควรระมัดระวังปัญหาที่เกี่ยวกับน้ำหนักตัวที่อาจเพิ่มขึ้นได้ง่าย จากการเจริญอาหารเป็นพิเศษ หรือปัญหาเกี่ยวกับตับและระบบไหลเวียนโลหิต ควรหาเวลาออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และควบคุมอาหารประเภทไขมันและของหวาน การทำสมาธิและเจริญสติจะช่วยให้สุขภาพจิตของท่านแข็งแกร่งและสงบสุข อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคอาจเกิดจากการมองโลกในแง่ดีเกินไป หรือการยึดมั่นในหลักการจนขาดความยืดหยุ่น ท่านอาจคาดหวังให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามอุดมคติ จนมองข้ามความเป็นจริงของสถานการณ์ และอาจกลายเป็นคนสอนหรือเทศนาผู้อื่นมากเกินไป จนทำให้คนรอบข้างรู้สึกอึดอัด ต้องระวังการถูกหลอกลวงจากผู้ที่เข้ามาตีสนิท โดยหวังผลประโยชน์จากความใจดีของท่าน คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ ด้านการงาน ในการให้คำแนะนำผู้อื่น ควรทำในลักษณะของการเสนอแนะแนวทาง มากกว่าการออกคำสั่ง และรับฟังปัญหาของเขาอย่างตั้งใจก่อนที่จะให้ข้อคิดเห็น ด้านการเงิน ก่อนจะให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่ใคร ควรพิจารณาอย่างรอบคอบ และทำสัญญาให้รัดกุม เพื่อป้องกันปัญหาที่อาจตามมาในภายหลัง ด้านความรัก ยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบของคนรักและตัวท่านเอง ความรักที่ยั่งยืนไม่ได้ตั้งอยู่บนอุดมคติเพียงอย่างเดียว แต่คือการเรียนรู้และเติบโตไปพร้อมกัน โดยรวมแล้ว วันนี้คือวันที่บารมีและปัญญาของท่านจะปรากฏเด่นชัด จงใช้คุณสมบัติอันดีงามนี้ เพื่อสร้างประโยชน์ให้แก่ตนเองและผู้อื่น แต่จงทำด้วยความเมตตาและความเข้าใจในธรรมชาติของมนุษย์ แล้วท่านจะได้รับการยอมรับนับถืออย่างแท้จริง